สวัสดียามเช้านะครับสำหรับ มือใหม่หัดปลูกนะครับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันว่า ทำอย่างไร ดินถึงจะดีนะครับดินในสวนในไร่เรานะครับถึงจะดี มีหลายประเด็นนะครับ มีหลายเหตุผลดิแต่ประเด็นที่จะพูดคุยกันก็คือว่าทำอย่างไรนะครับ ดินในสวนเราเราถึงจะดี ก็มีหลายเหตุปัจจัยนะครับ เมื่อ สองสาม วันก่อนฝนตกนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะที่แรงๆแบบนี้นะครับ ถัดจากนี้ไปก็คงจะไม่แรงเท่านี้แหละแหละเพราะว่าเข้าสู่ต้นฤดูหนาวแล้วนะครับ สภาพดินในสวนนะครับ <coughs> เอาเป็นมุมนี้แล้วกันนะครับจะมานั่งมุมนี้แหละเดี๋ยวนั่งพูดคุยกันนะครับ <coughs> อย่างที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ว่าไว้นะครับว่า เลี้ยงดินนะเลี้ยงดินเพื่อให้ดินนี้ มาเลี้ยงพืช อีกทีหนึ่งนะครับกระบวนการมันก็คือว่าทำให้ดินอุดมสมบูรณ์นั่นแหละ นะครับดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันเพาะปลูก อะไรก็ขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีธาตุอาหารในดินนะครับ ทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกผมจะพูดถึงวิธีการที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ ถ้าอยากจะดินให้ดินในสวนเราดีนะครับอ่ะ ดูอย่างดังสวนผมก่อนนะครับ อยู่ใต้ใบไม้พวกนี้โอ้โหดู นะครับ ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับเก้าปีสิบปีที่แล้วตอนที่มาปลูกต้นไม้แรกๆนะครับ ดินมันไม่ได้ดีแบบนี้นะครับโอ้โห ยิ่งโซนถัดตรงนี้ไปสักหน่อยเป็นดินเหนียวจัดๆเลยนะครับ บางโซนเป็นดินดานนะครับบางโซนโอ้โหดินมันแย่มากเพราะว่ามันผ่านการ เพาะปลูกระบบเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นสามสิบปีนะครับการไถพรวนดินแล้วก็การจุดไฟเผาเนาะ ดินก็เสื่อมคุณภาพนะครับอ่ะเอามาประเด็นแรกนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับที่จะทำให้ดินดีนะครับ เขาบอกว่าอยู่เฉยๆว่างั้นครับ <laughs> จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะยกเหตุผลให้ฟังนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคืออยู่เฉยๆนะครับ อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับอย่าไปขยันผิดที่ผิดทาง <laughs> อย่าไปขยันโดยไม่ถูกวิธีนะครับยิ่งจะทำให้ดินเสื่อมโทรมนะครับ ให้เราย้อนมองไปดูในธรรมชาตินะครับ ดินในป่าในธรรมชาติเนี่ย ไม่มีใครไปทำอะไรเลยไม่มีมนุษย์เข้าไปวุ่นวายกับมันเลย ทำไมดินในป่าถึงดินดินถึงได้ดีกว่าในสวนในไร่ในนา ที่คนเข้าไปวุ่นวายกับมัน นั่นแหละครับ เหตุผลข้อแรกของมันก็คือว่า มันไม่มีการไปไถพรวนดินอ่า เมื่อไม่ไปไถพรวนดินเนี่ยโครงสร้างดินมันก็ไม่เสียนะครับสัตว์หน้าดินต่างๆก็ไม่ได้ถูกทำลายนะครับโครงสร้างดินก็อุดมสมบูรณ์ขึ้น อ่ามันไม่มีใครไปฉีดยาฆ่าหญ้าให้มันไปใช้สารเคมีกับมัน ไอจุลินทรีย์ต่างๆสัตว์หน้าดินต่างๆก็ไม่ได้ถูกทำลายมันก็ย่อยสลายใบมงใบไม้ ทำให้ดินดีนะครับ แล้วในป่าเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่ามันจะมีใบไม้นะครับ ใบไม้ร่วงหล่นลงมา ยิ่งถ้าป่าไหนไฟไม่ค่อยเข้านะโอ้โหดินจะดีมากเลยป่าที่มีการอนุรักษ์นะครับ ไม่ใช่ป่าแบบที่ไฟไหม้ตลอดแต่ถึงป่าที่ไฟไหม้ตลอดดินมันก็ยังดีกว่า ไร่นาสวนและไร่นาของคนทั่วไปนะครับในธรรมชาติ เมื่อใบไม้ร่วงหล่นลงมามันก็จะนี่แหละ ถูกจุลินทรีย์ต่างๆสัตว์หน้าดินต่างๆไส้ดงไส้เดือนสัตว์แมลงต่างๆนะครับย่อยสลายใบไม้พวกนี้นะครับ บางอย่างมันกินใบไม้ไปนะครับย่อยสลาย แบคทีเรียบางอย่างนะครับจุลินทรีย์บางอย่างเชื้อราบางอย่าง ย่อยสลายใบไม้พวกนี้เศษอินทรีย์วัตถุพวกนี้ มันก็เกิดกระบวนการทางธรรมชาตินั่นแหละย่อยไปเป็นธาตุอาหารนะครับทำให้ดินดีขึ้นอินทรีย์วัตถุพวกนี้ก็จะทำให้ดินฟูขึ้นนะครับ เนี่ยในธรรมชาติเห็นไหมครับ ไม่มีใครไปทำอะไรเลย ดินก็ยังดีนะครับ แล้วถ้าเราอยากให้มันดีขึ้นเร็วกว่า แบบในธรรมชาติล่ะอ่ามันก็มีวิธีนะครับ หลายท่านก็บอกว่าเมื่อเราเพาะปลูกพืชผลไปแล้วเนี่ยต้นมงต้นไม้ไปแล้วเนี่ย ก็ ตัดหญ้านะครับอย่างที่สวนผมเนี่ย สามสี่ ปีแรกเนี่ยโอ้โหมันตัดแบบหญ้ามันเกิดขึ้นเยอะนะก็ไม่ได้ขนหญ้าออกไปที่ไหนเลย ตัด ตัดแล้วก็ให้มันทับถมกันตรงนั้นนะครับใครอยากให้ดินดีเร็วขึ้นนะครับก็ใช้จุลินทรีย์ก็ได้ ทำจุลินทรีย์ก็ฉีดพ่นไปก็ได้ในฤดูฝนนะครับจุลินทรีย์ก็จะไปฟื้นฟูดินทำไปย่อยสลายใบมงใบไม้พวกนี้ ทำให้ดินดีเร็วขึ้นนะครับท่านไหนมีปุ๋ยคอกก็เอาไปใส่ก็ได้นะครับแต่ แต่ที่สวนผมนะครับ ที่สวนผมเนี่ย ไม่ได้ทำอะไร เรื่องจุลินทรีย์มาฉีดไม่ได้ทำเลย ปุ๋ยคงปุ๋ยคอกก็มาใส่แค่ต้นมงต้นไม้นะครับ คือเน้นเน้นกระบวนการทางธรรมชาตินั่นแหละ ก็แค่ตัดหญ้านั่นแหละนะครับตัดหญ้าแล้วก็แต่ก่อนมันไม่ได้มีแค่ ต้นไม้อย่างเดียวนะครับมันมีกล้วยเต็มไปหมดนะครับตอนนี้ต้นไม้มันโตกล้วยมันก็หายไปนะครับ สามสี่ ปีแรกเนี่ยกล้วยมันงามมากนะครับคือกล้วยแล้วก็ตัดเครือมันไปไอ้ต้นกล้วยแล้วก็ปล่อยให้มันเน่าทิ้งลงตรงนั้นนะครับใบกลงใบกล้วยไหนเราจะตัดหญ้าคลุมไปอีกนะครับ การตัดหญ้าแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนใส่ปุ๋ยพืชสดเลยนะครับมันคลุมดินไปโอ้โห ผ่านมาจากวันที่เริ่มปลูกต้นไม้นะครับก็กินเวลามาประมาณสี่ปีห้าปี ปีที่สี่ปีที่ห้าเริ่มเห็นถึงความแตกต่างแล้วนะครับ พอต้นไม้เริ่มโตได้สักหน่อยนะครับหญ้าที่เราตัดทับถมไปแต่ละปีมันถูกย่อยสลายไป ดินที่เคยจาก เป็นดินด้านๆแข็งๆนะครับเริ่มมีความฟูของผิวดิน แบบนี้นะครับเนี่ย พอหญ้ามันทับถมมันก็แบบแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ ตอนที่เราปลูกต้นไม้เล็กๆเนี่ยต้นไม้มันยังไม่ได้สลัดใบลงมาเยอะขนาดนี้นะครับ ยังไม่มีใบไม้ขนาดนี้ มันก็จะเป็นเศษหญ้าเศษอะไรที่เราตัดลงไป มันก็จะเนี่ยคลุมความชุ่มชื้นแล้วก็ดินก็จะมีเนี่ยความฟูนะครับ มีอินทรีย์วัตถุนะครับ มีความอุ้มน้ำชุ่มน้ำได้ด้วยนะครับ ดินก็จะเริ่มดีปีที่สี่ที่ห้านะครับ เริ่มมีไส้เดือนแบบมาอยู่แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ มีไส้ดงไส้เดือนมีสัตว์หน้าดิน กลางคืนเดินมานี่จะมีปลวกเต็มไปหมดนะครับ ปลวกก็จะมาย่อยใบมงใบไม้นี่เหมือนกันนะครับ แม้ไม่ได้ใช้จุลินทรีย์มาฉีดพ่นนะครับ มันก็เกิดกระบวนการเกิดจุลินทรีย์เองตามธรรมชาตินะครับ ตามหน่อกล้วยตามต้นกล้วยมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ ขอแค่ว่าเราอย่าใช้ ยาฆ่าหญ้า อย่าใช้ยาฆ่าแมลง นั่นแหละนะครับ ไอ้ปุ๋ยเคมีเนี่ยถ้าท่านใช้ได้ก็ใช้ได้นิดหน่อยนะ แต่มันอาจจะกระทบอยู่มันไม่ทำให้จุลินทรีย์ขยาย แล้วก็มันทำให้ดินเป็นเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ถ้าใส่ในปริมาณเยอะเกินไปปุ๋ยเคมีพวกนี้มันก็โดนน้ำฝนเนี่ยสะล้างลงไปสู่แหล่งน้ำจากแหล่งน้ำก็ไหลยันไปถึงทะลงทะเลนะครับ เกิดภาวะแพลงก์ตอนบูมอะไรกระทบกันไปหมดนะครับ ทางที่ดีไม่ใช้ได้นั่นแหละดีที่สุดนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมี แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ขอให้อยู่ในปริมาณ ที่ที่เหมาะสมแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ปลูกต้นไม้นะครับ แต่ถ้าทางที่ดีถ้าเลี่ยงได้จะควรจะเลี่ยง เพราะว่ามันกระทบกับระบบนิเวศอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ขอแค่อย่าใช้พวกสารเคมีนั่นแหละ จุลินทรีย์มันก็จะเริ่ม สัตว์หน้าดินต่างๆ ก็จะเริ่มมาย่อยสลายเศษหญ้าเศษอะไรนะครับ อาจจะใช้ เวลา สี่ ปี ห้า ปีนะครับ แต่ถ้าท่านไหนต้องการเร็วกว่านั้นก็เอาจุลินทรีย์มาฉีดพ่นเลยอ่าเอาปุ๋ยคงปุ๋ยคอกมาใส่ก็ได้ในมูลสัตว์เนี่ยมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้ว ถ้าไม่อยากทำจุลิน จุลินทรีย์แบบฉีดพ่นนะครับ แต่ที่สวนผมนะครับก็ ใช้เวลา สี่ ปี ห้า ปีนะครับ ใช้การตัดหญ้าทับถมลงไป แล้วก็ปล่อยให้กระบวนการทางธรรมชาติมันฟื้นฟูเองนั่นแหละนะครับ เมื่อ สี่ห้า ปี ดินเริ่มดีนะครับ หญ้ามันก็จะเริ่มร่อยหรอแบบนี้แหละนะครับ ไม่มีหญ้าแล้วทีนี้ กระบวนการทางธรรมชาตินะครับ ต้นไม้เราเติบโตแบบนี้แหละอ่าเรามีต้นไม้แบบนี้นะครับ อ่าของคนอื่นก็อาจจะเป็นผลมงผลไม้นะครับ ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา อย่าไปกวาดมัน อย่าไปเก็บมันไปทำอย่างอื่น ถ้าเว้นเสียแต่ว่าท่านจะไปหมักปุ๋ยขาย ท่านจะเอาไปทำดินปลูกต้นไม้ขาย หรือท่านจะกวาดใบไม้ขายนะครับ อันนั้นไม่ว่ากัน แต่ดีที่สุดไม่ต้องเคลื่อนย้ายเลย ถ้าท่านอยากจะให้ดินท่านดีนะครับ ก็ปล่อยมันไว้แบบของผมนี่แหละ มันก็จะคลุมดินแบบนี้ ร่วงหล่นลงมาโอ้โหไม่น้อยนะครับ เว้นเสียแต่ว่าท่านจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนั่นแหละ หรือว่าจะไปทำดินขายดินปลูกต้นไม้ขายอันนั้นไม่ว่ากันนะครับ แต่ของผมนี่ปล่อยมันทับถมตรงนี้แหละแต่อนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะไปเก็บดอกผลมัน อาจจะไปทำปุ๋ยทำอะไรก็ได้ อาจจะไปทำดินปลูกต้นไม้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ หลังจากที่ตัดหญ้า ไป สี่ห้า ปีหญ้าไม่ค่อยเกิดนะครับ เราก็ปล่อยให้ใบไม้นี่แหละ ร่วงทับถมลงมา ตัวใบไม้นี่แหละก็จะเป็น ตัวต่อเนื่องกันจากเศษหญ้าเศษอะไรที่เราเคยตัดนะครับ ตอนที่ต้นไม้เล็กๆ พอมันโตมามันสลัดใบลงมานะครับ หลากหลายชนิดเนี่ย ผสมปนเปกัน มันก็จะถูกย่อยสลายนะครับ กลายเป็นหน้าดินนะครับ กลายเป็นพวกฮิวมัสฮิวมิกนี่แหละ นะครับ โอ้โห ดูดิ ความฟูของดินนะครับ มันไม่ใช่แค่ ใบมงใบไม้นะครับ เศษรากมงรากไม้เหมือนกัน ที่ย่อยสลายสัตว์ต่างๆหน้าดินที่เกิดดับเกิดดับนะครับ ตายไปซากของมันก็ถูก ย่อยไป กลายเป็น โห กลายเป็นเนี่ยแหละ หน้าดินดีๆแบบนี้นะครับ ท่านไหนนะครับ ที่ทำป่าวนเกษตรแบบนี้ ท่านจะทำปศุสัตว์ในสวนป่า หรือจะปลูกผลไม้ร่วมสวนป่า และปลูกพืชพันธุ์ อย่างอื่นร่วมสวนป่านะครับ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวดินท่านจะเริ่มดีขึ้นมาเองนะครับ ขอแค่ว่า อย่าใช้สารเคมีแล้วกันนะครับ อย่าไปไถพรวนอีกแล้วกันนะครับ โครงสร้างดินมันจะเสียนะครับ ถ้าอยากให้ดินดี ง่ายที่สุดไม่ต้องไปทำอะไรเลยก็ได้นะครับ ปล่อยตามธรรมชาติมันก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากให้ดินดีเร็วขึ้นก็อาจจะเอาจุลินทรีย์มาฉีดพ่นนะครับ แต่ที่สวนของผมก็ไม่ได้ใช้ฉีดพ่นอะไรหรอก จุลินทรีย์ก็ไม่ได้ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ <coughs> อาจจะมีเรื่องปุ๋ยคงปุ๋ยคอกมันก็มีอยู่ในปุ๋ยคอกอยู่แล้วเราเอามาใส่นะครับ ก็เน้นการพัฒนาดินมาจากการตัดหญ้านั่นแหละ ตัดหญ้าทับถมลงไปนะครับ สี่ปีห้าปีก็จะเริ่มเห็นกับตาเราแล้วว่าดินเราเริ่มดำขึ้น เริ่มมีสัตว์ต่างๆหน้าดินมาอาศัยนะครับ ไส้ดงไส้เดือนมีปลวกมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ พอต้นไม้เราโตแบบนี้ โอ้โห ที่นี่ง่ายเลยนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว แทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่า ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ย มันก็ถูกย่อยแบบนี้แหละ กลายเป็นธาตุอาหารให้ต้นไม้อื่นๆนะครับ เหมือน เหมือนในป่าธรรมชาติเห็นไหม ไม่ ไม่มีใครไปใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ ทำไมต้นไม้ยังผลิดอกออกผลได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะตูม ต้นมะม่วงป่า ต้นอะไรนะครับ ดูดิ อันนี้ตั้งแต่ปลูกมาปีแรกนะครับ ก็ไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยมันนะครับ ขนุน แม้ปีนี้จะมี มีผลแค่นี้นะ แค่สี่ลูกแต่ก็โอเค เมื่อก่อนเนี่ยมันเกิดอยู่สูงๆ มันก็น่าจะรู้แล้วว่าเราไม่มีปัญญากินมัน มันจะสูงเกินไป มันก็เลยจัดมาให้เราเลย เอานี่ไว้โคนต้นเลย <laughs> ดีจังขนุนนะครับ อ่ะ พืชพันธุ์ธัญญาหารหลากหลายอย่างนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจ กระบวนการทางธรรมชาตินะครับ จัดวางช่วยเสริมมันหน่อยนะครับ นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวธรรมชาติมันจะจัดการของมันเองนะครับ มันทำงานของมันเองนะครับ เราอาจจะลำบากนิดๆหน่อยๆนั่นแหละนะครับ สี่สาห้าปีแรกนะครับ เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวดินมันก็ดีขึ้นมาเองนะครับ เมื่อดินมันดีแล้ว อ่า พืชพันธุ์ธัญญาหารมันก็จะเจริญงอกงามไปด้วยนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็คง ประมาณนี้นะครับ